ครับนะครับ มาเบิ่งต่อนะครับ ต้นรางจืดนะครับ เครือรางจืดนะครับ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อยู่ป่าไม้ไร่นะครับ นั่นคือยาสมุนไพรนะครับ รางจืดนะครับ สรรพคุณนะครับ สรรพคุณนะครับ ถอนพิษไข้นะครับ ถอนพิษต่างๆ นะครับ แก้เมาเหล้านะครับ หรือนะครับ บางคนนะครับ เยอะยาเหล้านะครับ ขุดเอาฮากนะครับ ฮากรางจืดนะครับ เอาไปต้มกินนะครับ หรือว่าเอาไปแช่น้ำเหล้านะครับ กินแล้วนะครับ จะเฮ็ดหื้อเบื่อนะครับ เบื่อเหล้านะครับ ยาเหล้าได้นะครับ อันนี้คือนะครับ สรรพคุณนะครับ บางคนนะครับ นำฮากนะครับ ฮากรางจืดนะครับ ฮากรางจืดนะครับ เอาไปทานะครับ แก้นะครับ เป็นงูสวัดนะครับ ถ้าเผอเป็นงูสวัดนะครับ เอาไปทานะครับ ถอนพิษนะครับ อันนี้คือสรรพคุณของรางจืดนะครับ แต่ผู้ไทยนะครับ ฮ้องนะครับ ฮ้องซื่อว่าดอกแหนนะครับ ดอกแหนภาษากลางนะครับ ฮ้องว่ารางจืดนะครับ นะครับ ดอกสีม่วงนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้คือยาสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ ขยายพันธุ์ใช้เครือนะครับ เครือของอันรางจืดนะครับ เอาไปฝังดินนะครับ ขยายโดยการใช้เครือนะครับ เอาเครือนะครับ ไปฝังดินนะครับ อันนี้กกเปาครับ อันนี้ก็ไม้เปานะครับ สมุนไพรคือเดียวนะครับ สมุนไพรนะครับ ไม้เปานะครับ เบอเปานะครับ เอามาต้มนะครับ ต้มอาบนะครับ สำหรับคนที่ออกลูกใหม่นะครับ แม่อยู่กำนะครับ หรือว่าคลอดลูกใหม่ๆ นะครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับ ถ้าเอามาต้มนะครับ จะเฮ็ดให้น้ำนมนะครับ น้ำนมมาหลายนะครับ สำหรับผู้ที่คลอดลูกใหม่นะครับ ออกลูกใหม่นะครับ อันนี้คือสมุนไพรนะครับ สามารถกินได้ครับ กินได้ นะครับ น้ำหวานนะครับ ข้างในมันจะเป็นน้ำหวานๆนะครับ ดอกอันนี้ นะครับ รางจืดนะครับ ผู้ไทยฮ้องดอกแหนนะครับ นะครับ ผู้เลอนะครับ สนเจอนะครับ จะ หาสมุนไพรมากินนะครับ แก้ถอนพิษนะครับ เป็นงูสวัดนะครับ แก้เมาเหล้านะครับ เมาเหล้าเมายานะครับ ถอนพิษไข้นะครับ เอาไปต้มกินนะครับ กกรางจืดนะครับ รางจืดนะครับ หรือว่าดอกแหนนะครับ ผู้ไทยฮ้องดอกแหนนะครับ นะครับ นี่คือนะครับ สมุนไพรนะครับ พื้นบ้านนะครับ สรรพคุณนะครับ หลายอย่างนะครับ ถอนพิษนะครับ ต่างๆนะครับ ถ้าผู้เลอนะครับ เป็นงูสวัด นะครับ เอาไปทาได้นะครับ โดยนะครับ ใช้ส่วนของ ลำต้นนะครับ หรือว่าเครือนะครับ เป็นเครือนะครับ ใช้เครือหรือว่าฮากหรือรากนะครับ เอาไปฝนทานะครับ ถ้าเป็นงูสวัดนะครับ หายนะครับ หายนะครับ หายดีนะครับ ดีหรือเซานะครับ กับธรรมชาตินะครับ นี่คือนะครับ แมงนะครับ แมงมากินน้ำหวานนะครับ นะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ นะครับ มาตอมนะครับ มากินน้ำหวานนะครับ ครับ ธรรมชาตินะครับ จะมากินน้ำหวาน แมงไม้นะครับ แมงนะครับ มากินน้ำหวานในดอก รางจืดหรือว่าดอกแหนนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติอีหลีนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็แนะนำนะครับ ยาสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ รางจืดนะครับ ถ้าผู้เลอ นะครับ สนเจอนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ เป็นโรคต่างๆที่เว้ามานะครับ นะครับ ก็สามารถที่จะเอาต้นรางจืดนะครับ ไปต้มกินนะครับ หรือว่าฝนทานะครับ สำหรับงูสวัด นะครับ ถ้า เมาเหล้านะครับ เมาเหล้าเมาเบียร์นะครับ เอา ต้นรางจืดนะครับ ไปต้มกินนะครับ แก้เมาเหล้านะครับ นี่คือสรรพคุณนะครับ ของรางจืดนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็แนะนำนะครับ สมุนไพรดีๆ นะครับ ของดีนะครับ รางจืดนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องนะครับ ครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ ยามแลงมื้อนี้ครับ พามาเบิ่งนะครับ รางจืดครับ สวยงามอีหลีนะครับ ดอกรางจืดนะครับ ดอกแหนนะ ผู้ไทยฮ้องดอกแหนนะครับ ย้านแต่บ่แน่นะครับ อันนี้คือนะครับ สมุนไพรนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ